โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม LINE เกมเศรษฐีก็ เนื่องด้วยคูปองนะครับ ประจำวันนะครับผม5มาอีกแล้วนะครับผม ต้องขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานมีคนทวงถามเข้ามาในแฟนเพจด้วยนะครับว่าพี่ครับขอคูปองของเมื่อวานหน่อย คือ ผม <laughs> เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปคูปองนะครับ ก็แบบว่าประมาณว่าไม่มีเวลานะครับ ไม่ว่างนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็เลยได้มาทำข้ามวันมาทำเป็นวันนี้แทนละกันต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับทุกคนที่ทวงถามเข้ามานะครับ โอเค เรามาดูคูปองกันวันนี้เลยนะครับผม เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ เลื่อนมาฟาบคูปอง อีเวนต์คูปองรายวันนะครับผม ซึ่งวันนี้โพยของเราก็คือ ALLOVERTHEWORLD นะครับผม นั่นเองนะครับ ฝึบเลื่อนลงมาสักนิดนึง ตัวใหญ่ All Love the World ถูกปะน่าจะถูกแล้ว โอเค นะครับ ALLOVERTHEWORLD นะครับผมกดไป สามารถใช้คูปองแล้วก็ตรวจสอบ blah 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 นั่นแหละครับเหมือนเดิม กรุณาตรวจสอบอุปกรณ์ ของรางวัลได้ใน เจ้าของของขวัญนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมพอสมควรนะ ที่จริงจะลงคลิปหลายคลิปอยู่นะครับ แต่แบบว่านะเน็ตช้าต้องทำใจ รับไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นลูกบาศก์เหมือนเดิม มาซิวันนี้ได้อะไรกันหมุนดู ชวบ ได้เลย ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตได้ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิต S ถึง S บวก มาดูซิว่ามันฮิตจริงหรือเปล่านะครับ ไอ้คำว่าสุดฮิตของพี่แกเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรามาเปิด เรามาร่วมชะตากรรมดูกันไปพร้อมๆกันดูความเจ๊งของผมกัน เช่นเคยเป็นประจำนะครับ ไปเลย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 ปับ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  อยู่ข้างล่างสุดปะ น่าจะล่างสุด ทาดาอยู่นี่ไง เปิดเลยครับ เฮ้ย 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 เนี่ยแหละสุดฮิต นี่ฮิตแล้วเหรอ แปนอุปกรณ์เขียนแบบนะครับผม ไม่ติดเกรดด้วย ถ้าติดเกรดจะดีใจมาก จะได้ไปบวกทำใช้ซะเลยนี่แน่ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้แหละครับคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามมาส่งคูปองให้ทุกๆวันนะครับ ขออภัยสำหรับวันจริงๆนะครับผม ซึ่งรู้สึกว่าระยะเวลาการใช้คูปองเนี่ยจะมีตั้งแต่บ่าย 3ของวันนี้ถึงบ่าย 2:59ของวันพรุ่งนี้ ก็คือ 24 ชั่วโมงแหละครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็โค้ดเหมือนเดิมนะครับผมไว้ใต้คลิป description นะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม มีอะไรก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์หรือแฟนเพจนะครับ ไปแล้ว บาย ง่วงจังเลย ช่วงนี้บรรยากาศน่านอนยิ่งนัก